โอเคครับตอนนี้ลมแรงมากนะครับตอนนี้ก็เพิ่งได้ท่อไอเสียใหม่ของ Chanspeed นะตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2นะอันนี้แต่ตัวนี้จะเป็นหัวคนละแบบกับคราวที่แล้วนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไม่ดังเกินนะครับนี่ตรงนี้ ว้าว นี้ มันจะนุ่มขึ้นมันก็ดังขึ้นนิดเดียวแหละ นะครับ ตัวนี้มีมาตรฐานการผลิตนะครับถูกต้องนะครับตามกฎหมาย นี่ดูชิ้นงาน แต่สีน่าจะลอกไวนะ จริงๆเป็นคนไม่ชอบไอ้ตรงนี้เลย ตรงนี้จะเป็นหัวเป็นปลายมีเนียมนะครับ นะจะมาใส่เจ้าเวฟในซีรีส์นี้นะครับ แต่ไม่อยากชอบอันนี้เลยไม่น่ายิงรีเวทมาเลยนะ ก็เป็นแบรนด์เขานะ โอเคเราลองติดตั้งนะตัวนี้ก็จะให้มา พร้อมกับคอเลตอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราพี่ต้องติดตั้ง
รู้จักเยอะนะ ที่ว่ามีแบบนี้ตำรวจไม่จับ หนังพอ
อย่างวันนี้กำลังติดตั้งครับผมคอเลตของเราเข้าไปจะบอกว่าจริงๆแล้วท่อเดิมใส่ยากกว่าท่อไอ้นี่นะ เพราะมันต้องถอดฝาอะไอ้นี่ไม่ต้องใส่พี่นมเราไม่ต้องใส่ฝาก็ได้นี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่
เอ้ยไม่ต้องถอดก็ได้เพราะว่าเราเสียบจากด้านหน้าได้เลย
ได้
ทำไมบริษัทเขาคงเพื่อป้องกันการ modify แน่ๆแหละ นะคอท่อนี้ก็คือแบ่งเป็น 2ชิ้น
ก็อย่างก็ติดเครื่องไม่ต้องใส่
โอ้โหสบายเลยครับเข้าบ้านแม่ออกมาปาดคอทิ้ง ลองดูดิไว้ไหนอ่ะอย่างนี้เหรอ มันใกล้ไปป่ะพี่นม
เนี่ย
เฮ้ยมันเดิมๆเป็นไงวะ ไม่มีแบบด้วย
นี่เอาไว้หน่อย
มันควรไว้ในหรือไว้นอกพี่นมได้หมดใช่ป่ะ
ได้หมดแล้วแต่เรา
อ๋อ
เอาไว้นี่ มันคือนักข่าวใช้อ่ะ ไม่เหมือนหรอก ไอ้มันกล้องถอยพวกนักข่าว แล้วมันใช้ท่าหรือว่ามัน
จะถ่ายไง วิดีโอ
จะพูดได้พูด
วันนี้แดดล่มลมตกนะเมื่อกี้เสียงลมแรงนะเรามาฟังเสียงนะครับ จะทุ้ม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 กว่าเดิมมาเพราะดี อ๋อนุ่มๆไปนุ่มๆ <laughs> ครับผม
นั่น มันเป็นเครื่องวัดท่อเหรอ
มันไม่ดังมากตัวนี้เขาบอกว่าไม่ได้ดังผ่านนะมันจะผ่านโปรนะ
มันเครื่องวัดท่อ
พอถ้าเกิดว่า ดังเกินก็จะต่อภาษีไม่ได้นะ <laughs> มันจะบอกว่าต่อภาษีได้นะวันนี้มันจะไม่ดังเกินนะครับ แต่นุ่มขึ้นเพราะกว่าเดิม อันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าใครที่ใส่ท่อลักษณะนี้แล้วมันโยกมันคอนใช่ไหม กระดึกกระดึกอันนี้พี่นมก็คือว่าลองไอ้แหวนสี อีสนิมนี่แหละ <laughs> คือมันต้องลองใหญ่อันใหญ่ใช่ไหมอันเดิมมันเล็กใช่ไหมพี่นม
ใช่
มันจะช่วยให้ไม่โยกใช่ไหม
ใช่
เผื่อใครไม่รู้นะเพราะ
มึงชอบใจตรงที่มัน
เป็นสนิมนี่แหละ
แล้วมึงไข่
อะไร
เอามือไข่ดิกูจากข้างนี้
มา
จับนี่ไว้
อันนี้ไข่ขึ้นนะ
ไข่ ไข่ขึ้นมา
โอ้พอแล้วมั้งเดี๋ยวมันจะยาวมันจะปิ้นแล้วก่อนหรือเปล่า
ให้มันนั่นนะ
พอแล้วพี่นมนิ่งแล้วโอ้มันไม่หลุดแล้วล่ะก็คือไอ้แหวนนี้นะหาแหวนใหญ่มาลองแหวนเดิมจะเป็นอันเล็กอันนี้
ใช่
เราจะช่วยอาการที่ท่อมันแกว่งหายไปนะครับ น็อตสองตัวนี้อึ๊บ นี่น็อตน้ำมันอะไรเนี่ย ไม่ใช่ของผมเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ ของท่ออย่างนั้นนะ
อ๋อท่อนี้
นะ
ใส่เข้าไปก็ได้พี่นม โอเคครับเดี๋ยวเราก็เสร็จแล้วนะวิธีการใส่ก็นี่พี่นมใส่ก็จะนิ่งๆนะครับไม่โยกเหมือนอันที่ผมเคยใส่อันที่แล้วนะมันจะโยกจนยางเฟิกเลยโอเคเผื่อใครอยากติดตั้งท่อ สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่ดังด้วยนะ แต่วิ่งปลายไหลขึ้น ไขทุกอย่างหมดแล้วนะ โอเคครับ